สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็มีแนวทางนะครับนะ ครับแนวทางจากเก๋ใหญ่ เก๋ใหญ่เพิ่นหมดแล้วครับเก๋ใหญ่ ครับเก๋อุดรล่ะครับเก๋ใหญ่เมืองทองครับ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับเนาะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขมาแล้วครับเสี่ยงยาพาเลาะครับ อยู่บ้านนอกครับตอนนี้ครับ เสี่ยงยาพาเลาะได้อยู่น้ำบ้านนอกพี่เด้อบ่ได้เข้าอยู่ในเมืองครับ ปกติบ้านเสี่ยงยาพาเลาะก็อยู่ในเมืองพุ่นล่ะครับ บ้านครับ พุ่นอยู่ในตลาดเมืองทองเนาะครับเนาะครับ ก็สิเห็นส่วนมากก็สิลงในคลิปก็สิเป็นตลาดเมืองทองนะครับ บ้านก็อยู่ในตลาดล่ะครับถ้าผู้ใดเข้าไปก็ เอฟ ซี ผู้ใดมี ธุระปะปังก็เข้าไปเล่นนำก็ได้เด้อครับเด้ออยู่ในตลาดเมืองทองครับ อยู่ตรงศาลพระภูมิล่ะครับผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็สิเห็นนะครับเนาะเลาะศาลพระภูมิ ครับขายได้ตัวเลขนำเพิ่นแล้วครับเพิ่นส่งเป็นตัวเลขมาแล้วครับเนาะทางเจใหญ่ ครับเจใหญ่เมืองทอง ครับเจอุดรล่ะครับ ครับสายาของเพิ่นก็เจอุดรล่ะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งคนก็เอิ้นเจใหญ่แล้วครับเนาะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเนาะครับเพื่อสิบ่พลาดของเจใหญ่นะครับเด้อครับอันนี้เพิ่นให้มา หลังๆนะครับมือมือมือ วันเลขออกนะครับ มือเลขหวยออกพอดีครับเพิ่นส่งมาครับเขาเพิ่นกับเขาเต็มเต็ม เพิ่นก็ให้มาลางลางก็เป็นลางเนาะครับเนาะศูนย์ สอง สอง สองเพิ่นให้มาแค่นี้ครับเด็กของเพิ่นครับลาง ครับหกห้านี่ก็ได้ หกห้าหกนี่ครับ เป็นเลขกันของเพิ่นนะครับห้าหกก็เกือบเขาเนาะครับเนาะ ครับห้าหกหกห้าครับเพิ่นบ่ได้จับหกหกมาครับเพิ่นจับแต่ห้าเนาะครับเนาะเพิ่นวิ่งห้ามา เจ็ดหก ผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงก็จะได้เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับเลข ครับเลขเกียร์ใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่หลายตัวจักเป็ดครับ มากับจ่อๆมาหน่อยๆนี่ครับ ครับ เจอุดรล่ะครับ เจใหญ่อุดรครับเพิ่นจับมาครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ อันนี้เป็นสุดโค้งสุดท้ายนะครับเด้อย้ำครับงวดวันที่หนึ่งตุลาล่ะครับ เขามาเต็มๆแล้วครับศูนย์สองเนาะครับเนาะสองสอง จับกลับไปกลับมาก็อะไร ล่างเนาะครับเนาะแต่ว่ามันไปออกบนครับมันออกสองสอง สองศูนย์สองนะครับเนาะล่างมันก็เป็นหกเจ็ดเจ็ดหก ล่างไปบนบนไปล่างบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่าเขาอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าเขาครับ ก็สิได้เบิ่งนำกันนะครับเกียใหญ่ครับเกียใหญ่เพิ่นเจอุดร ครับ เพิ่นก็สิส่วนมากเพิ่นก็สิโค้งของเพิ่นก็ เพิ่นให้มาบ่หลายตัวครับแบบเก่าครับสไตล์เก่าเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาบนนะครับเด้อบน บนครับ วิ่งสามวิ่งเลยครับวิ่งลูดสาม กับศูนย์ ครับ สามกับศูนย์เนาะจับคู่มาให้ก็มีอยู่หกคู่ครับ หกคู่บ่หลายครับ บ่มากบ่ไม่ครับ หกคู่เนาะครับเนาะครับ เก๋ใหญ่เพิ่น สำหรับเลขเก๋ใหญ่ครับเก๋ใหญ่ครับจับคู่มาให้ก็มีอยู่หกคู่เนาะครับเนาะ ก็มีหนึ่งสาม หนึ่งสาม สามศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสองนาะครับเนาะ ครับเก้าเก้าสาม เก้าสาม เก้าสาม สามสอง สามสองเจ็ดศูนย์ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อลอตเตอรี่ครับในสำหรับบนครับล่างครับ สำหรับล่างเด้อ ล่าง ล่างเลยป่ะนี่เขียนล่างเลยครับล่างเพิ่นให้มาสี่ตัวเดียวครับ ไปเลยครับสี่ตัวเดียว จับคู่ จับคู่มาให้ก็มีสี่เกต สี่เกตนะครับเนาะ สี่เก้า สี่เก้า สี่เจ็ดสี่เก้า สี่ศูนย์ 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 สี่สาม สี่สาม ครับ ห้าหกหก เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่เก้า สี่ห้า เอาสี่ห้าครับสี่ห้า สี่ห้าครับสี่ห้า สี่ห้า หนึ่งสี่ครับ ครับ สำหรับเลขเกียร์ใหญ่นะครับเด้อครับ กลมมาให้ บนล่างครับ บนล่างครับ บนล่างครับเลขสามตัวก็มีเด้อครับเด้อ กลมมาให้ แล้วกลมเพิ่นครับ เจ็ดสอง นี่ครับ สี่เจ็ด สี่เจ็ดนะครับเด้อ สี่เจ็ด ผมมาให้เนาะ หนึ่งสี่ครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่กลุ่มมาให้เลยครับงามๆสำหรับล่าง ล่างครับ เลขสามตัวแล้วครับเด้อเลขสามตัวบานนี้ สี่ ดูเลขสามตัวไปก่อนสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า สี่ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ นี่แต่อาจารย์เด็ดๆครับสำหรับ ในตลาดเมืองทองนะครับเด้อ เก๋ใหญ่เพิ่นครับ มีแตะเลขเด็ดๆทั้งนั้นแหละครับ อย่าลืมจับ เบิ่งนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับครับบ่ได้แนะนำให้เล่นการพนันนะครับเด้อครับไปจับเบิ่งครับสำหรับลอตเตอรี่นะครับเด้อ ครับไปจับไปบายเบิ่ง เลขลอตเตอรี่ของรัฐบาลไทยครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาล่ะครับครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชียงยาพาเลาะนำ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะครับ เพื่อสู่ต่อไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปนำกันเรื่อยๆครับหาเลขหาเบอร์ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ครับเป็นบุญเป็นทานเนาะครับเนาะครับ จับเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับสำหรับลอตเตอรี่เด้อครับเด้อ ครับ ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่สิบหกตุลาหกหกล่ะครับ ครับเจอุดรครับเจใหญ่เนาะครับเนาะ ครับเจใหญ่ เจอุดร วงเล็บใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับเด้อ เจใหญ่ครับ สำหรับเจใหญ่เมืองทองครับ ของเพิ่นก็มาเต็มๆแล้วครับงวดเบิ่งหันครับ ศูนย์สองครับแต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง มันไปออกบนนะครับเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเข้าครับ ถือว่าจังซี่ก็ถือว่าเข้านะครับเนาะครับจังซี่ก็ถือว่าเข้าอยู่ ครับงามอยู่เพิ่นให้มาก็ได้เพิ่นบ่พลาด ว่าบ่พลาดก็พลาดงวดเมื่อกี้นี่ครับ งวดนี้เพิ่นก็เต็มๆแล้วครับเพิ่นมาเต็มๆแล้วครับนะ ครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับแคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับ พิจารณาเบิ่งครับตัวใดงามตัวใดดี ครับ มักกะจัดนะครับเด้อขัดกะผ่านครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางครับ ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยงยาพาเลาะกะ สิได้ลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับพอกันใหม่คลิปหน้า ครับฝากติดตามด้วยนะครับเด้อเสี่ยงยาพาเลาะครับ ครับมื้อนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็สิได้ลงลาวนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเด้อ สำหรับผู้มักเนาะครับเนาะของเซียนนอนหน้าครับ เซียนนอนหน้าครับก็สิได้ลงครับเกอุดรเพิ่นก็ส่งมาให้ครับลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ ได้ติดตามไว้ครับ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับคลิปนี้เสี่ยงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ